คุณจุ๊บแจงคะรู้จัก
ค่ะ
Dutch Baby Pancake ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อร่อยเลยนะร้านเขาอะแต่ตอนนี้ก๊อตเราอยู่ที่
อร่อยไหมโอ้
Crepe Cafe
นี่ไง
มันก็ต้องเป็นร้านเครปอะสิคะคุณก๊อต
อ่ะ งงใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องงงแพนเค้กกับ Crepe เหมือนกันแพนเค้กเนี่ยนะก็จะเป็นกลมๆใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
Crepe ก็จะเป็นแผ่นบางๆ
อ๋อ
รู้ไหมว่าต้นกำเนิดจากที่ไหน
เขาว่าเครปที่อร่อยต้องเป็นเครปฝรั่งเศสเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ต้องฝรั่งเศสแน่ๆเลยถูกปะ
โอ้โหถูกอะแพนเค้กที่เราเห็นเป็นกลมๆแล้วก็ราดไซรัปอะนะที่อเมริกาเนี่ยเขานิยมทานเป็นอาหารเช้า
อ่า อ๋อ
แต่ว่าที่ยุโรปเนี่ยก็จะเป็นแผ่นบางๆใช่ไหมคะจะมีไส้เปลี่ยนรูปแบบแตกต่างกันออกไปส่วนแพนเค้กฝรั่งเศสน่ะก็คือ
อ๋อ
Crepe นี่เองไม่ต้องงง
อ๋อ
อืม
เราอยากรู้วิธีการทำแล้วว่าเครปกับแพนเค้กเนี่ยต่างกันยังไงแล้วแป้งเราใช้ชนิดเดียวกันได้ไหม
อืม ค่ะ อ่า อ่าอยากรู้ใช่ไหม
ใช
เดี๋ยว่ไปถามเจ้าของร้าน Crepe Cafe กันค่ะ
ค่ะ อยากรู้จังเลยว่า
ค่ะ
เครปกับแพนเค้กอะใช้แป้งชนิดเดียวกันได้ไหม
อืม
แป้งเป็นแป้งนำเข้าจากฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะแต่
ได้ปะ
อื
แต่ว่า
ว่าอัตราส่วนการทำการตี
ม
อ๋อ
ส่วนผสมต่างๆเนี่ยค่ะจะ
ค่ะ
จ้ะ
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
เพราะ
อ๋
เลย
ว่า
อ
ตัวแพนเค้กมันจะหนากว่าหรือเปล่าคะอ่า
ใช่ค่ะแพนเค้กจะหนานุ่มค่ะข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่มส่วนเป็นแป้ง
ค่ะ อืม
Crepe เนี่ยมันจะนุ่มเนียนแล้วก็ smooth ไปทั้งแผ่น
อ๋
อ
เลย
อที่มันทำบางๆไงนึกออกไหม
๋อ ใช่ไหมเออ แล้ววิธีการทำอะ
คนละแบบอืม
เหมือนกันไหม
วิธีการทำก็คนละแบบค่ะ Crepe จะหมุน
ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช้วิธีการหมุน
ค่ะ
ค่ะแล้วขึ้นส่วนแพนเค้กก็คือจะหยอดแป้งลงไปแล้วมันก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา
อ๋
อื
ค่ะ
ม
อ
ซึ่งโอเคเรารู้ตัวเรื่องของแป้งละวิธีการทำละแต่ว่าความต่างของมันคือไม่ต่างถูกไหมคะในแง่ของการที่ดีไซน์มาเป็นเมนูต่าง
อ่ะ
ถูกต้อง
ๆอ๋อ
อ
ค่ะ
เช่นื
ม
Crepe นี่มีกี่ไส้มีอะไรบ้าง
อย่างเครปที่นี่จะเป็นหน้าค่ะจะใส่กับพวกผลไม้ไอศครีมวิปครีมแล้วก็ซอส
ของที่ร้านอืม ค่ะ อ๋อ
มากกว่าค่ะจะแตกต่างจากเครปญี่ปุ่นที่เขาม้วนๆกัน
ค่ะ
ค่ะใส่เป็นหน้าซึ่งคิดสูตร
อืม
ใช่คิดสูตรเองค่ะ
เอง
ค่ะ
อืมแสดงว่าหลงรักในการทานพวกนี้
ใช่เป็นคนชอบทาน Crepe มากแล้วก็ในประเทศไทยอะค่ะยังหาทานค่อนข้างยาก
อ๋อ
อ
อืม
ใช่ค่ะก็เลยคิดที่จะเปิดร้านขึ้นมา
ืม
อืมเครปของเราก็คือเป็นสไตล์ฝรั่งเศส
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรฝรั่งเศสต้นตำรับค่ะแล้วก็เป็นแป้งเครปนำเข้าโดยตรงเลย
อ๋อ
เอาละค่ะวันนี้พิเศษน้องปุ้ยจะมาสาธิตการทำเมนูอะไรเอ่ย
อ่า
ซูเซ็ตเครปค่ะ
ซูเซ็ตเครป
ใช่
มันคือยังไงคะมันคืออะไรคะ
งั้นเรา อ่า
มันเป็นเครปซอสส้มค่ะ ตัว
อ
ค่ะ
นี้จะเป็นสูตรืต้นตำรับจากฝรั่งเศสแท้ๆเลย
ม อืม
ไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยมาทานที่นี่ได้
อืม อืม
ทานที่เมืองไทยได้
อืม
ใช่
นะคะเอาละค่ะเริ่มทำเลยดีไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะเริ่มจาก
ค่ะ
ก็จะเป็นแป้งเครปวานิลานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
ของเราจะหมุนสดชิ้นต่อชิ้นจานต่อจาน
อ๋อ
ค่ะอ่า
อืม
อ่า
นี
ค่ะ
่
นี่โอ้โห
หมุนนี่ก็ ดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องฝึกค่ะ ถูกต้อง
อ
ฝึกไปกี่แผ่นคะ
ืม
โอ้ยหลายกะละมังเลยค่ะ
<laughs> หลายกระมังเลยนะ
เคล็ดลับทำยังไง
อืม
ให้แบบออกมาแผ่นสวยขนาดนี้
เนียนขนาดนี้
มันต้องฝึกหมุนหน่อยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวแป้งก็คือเป็นสูตรเฉพาะที่นี่อยู่แล้วที่ทำให้มันเนียนนุ่มแล้วก็แบบไม่มีฟองอากาศเลยเนื้อมันจะเนียน
โอ้โห อ๋อ
ดูเขาทำ ไวมากอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็จะได้เป็นแป้งเครปมา
อ่าค่ะ
ค่ะอ่า เสร็จแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก็ต่อไปก็จะลงเป็นเนื้อส้มนะคะ
เนื้อส้ม
ซึ่งของเราเนี่ยจะ
ค่ะ
อ่ะ
เป็นเนื้อส้มส้มสดออร์แกนิก
อืม
ค่ะ
ที่ทำจากไร่ของตัวเอง
โอ
ค่ะ
ใช่ค่ะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ด้วย
้ โอ้โห
อืม
เห็นไหมไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่อั้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทานคู่กับไอศครีมวานิลา
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
อืม
นี
นี่ก็
่ อ่าโห
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
น่าทานมาก อันนี้โรยด้วย
ไอซิ่งค่ะใช้เพิ่มความหวานให้กับแป้งนิดนึงค่ะ
ไอซิ่งอืม
เพราะว่าแป้งของเรานี่จะค่อนข้างจืดแล้วก็นุ่ม
อืม
จะไม่ได้มีสารสังเคราะห์
อ
ค่ะ
อะไรพวกนี้เลย
ืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็จะพิเศษที่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นซูเซตซอสค่ะ หรือเรียกว่าซอสส้มอะค่ะตัวนี้จะไม่ผสมน้ำตาลเลยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ จะผสม Grand Marnier ค่ะ ที่ทำให้มันมีกลิ่นหอม
อือ
หอม
อ๋อ
หือ
ละมุนหอม smooth แล้วก็ดูหรูหราขึ้น
ค่ะ
นี่
อ
นี้ใช่
ืม
โอ้โห
ค่ะ
เอ
<laughs>
อ
อันนั้นต้องราดลงไปนะคะตัวซอสจะร้อนนะคะมันก็จะละลายไป
ค่ะ เออ ว้าว
อืมร้อนจริง น่าทานมากเลยค่ะกับ 2 เมนูที่เมื่อกี้น้องปุ้ยสาธิตให้เราดูกัน
อืมทานเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนู
Suzette เครปค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอีกเมนูค่ะ
Salt Caramel Parfait ค่ะ
อ่ะ
โอ้โหนี่
น่าทานก็ทานเลยค่ะเดี๋ยวมันจะละลายซะก่อน
ค่ะ พิเศษยังไงทำไมต้องมาทานเครปที่ร้านนี้เอาที่เมนูนี้ก่อน
อืม
ไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลย
นี
ค่ะแน่
ค่ะนี่เหมือน่มีเชฟมาทำให้เลยนี่จะเป็นเครปซอสส้มที่จะเป็นเครปต้นตำรับฝรั่งเศสเนื้อเนียนนุ่มค่ะแล้วก็เนื้อส้มสดออร์แกนิกค่ะปลูกโดยใช้เกษตรอินทรีย์เป็นไร่ของตัวเองค่ะไอศครีมวานิลาแล้วก็ซอสซูเซ็ต
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อหอ ค่ะ ไร่เดี๋ยว
ร้านของตัวเองอืม
ไร่ส้มจาก
ใช่
ฝาง
ฝางค่ะฝางเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห นี่
ที่นู่นเราปลูก
ใช่ค่ะทำสวนส้มด้วยค่ะ
อ๋
อือหือ
ก็เป็นแบบออร์แกนิกก็คือไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยาแต่ว่าจะใช้น้ำหมักจากกากกาแฟ
อ อืมอืมอืม อ
ที่เราชงกันเนี่ยแห
อืม
ืมอื
ละค่ะใช่คิดทำน้ำหมัก
ม
อืม
โหเห็นไหมปลูกส้มเอามาทำเครป
อ่า
ส้ม
ได้เลย
ค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
แล้วนี่
มันจะสดชื่นนะ
มันจะสดชื่น
เออ
ค่ะ
ค่ะมันจะหอมละมุนแล้วก็มีรสชาติที่แบบหรูหรา
เออ เออ เออ
ค่ะและอันนี้
ขึ้น Salt Caramel Parfait ค่ะด้านในจะปาดนูเทลล่าเน้นๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอ
อือหือ
ไม่ได้มีการเจือจางเลยค่ะสตรอเบอรี่เกาหลีแล้วก็
้
French brownie
โอ้โหนี่
โอ้โห
around the world นะ
อ่าใช่ worldwide มาก
เริ่มแรกเนี่ย เราเป็นคนชอบทานเครปก่อน
ชอบทานมากใช่แล้วก็มันหาทานในเมืองไทยไม่ค่อยได้
ค่ะ
อืม
แต่ที่ทานก็คือมันจะ ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อย soft
ค่ะ
อืม
สังเกตมันจะเหมือนกับแบบมันจะมี
ด้านๆหน่อยอืมอืมใช่ใช่
ใช่ค่ะฟองอากาศมันจะเยอะอย่างเงี้ยแล้วมันทานแล้วมันเซ็งก็เลยคิดสูตรว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นจนกระทั่งเครปมันเนียนนุ่มจนแบบว่า
อืม
นี่
ไม่มี
ค่ะ
มันเนื้อแป้งนุ่ม
ฟองอากาศเลย
อ่า
smooth มาก
นะ
ใช
ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่ได้เรียนไม่ได้
่
อืม
ค้นคว้าเอง
คนคว้าเองอยู่หน้าเตาตีหมุนเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหรอแล้วที่บ้านว่าไงบ้างคะเห็นความตั้งใจของเราขนาดนี้
ใช่ ที่บ้านก็สนับสนุนค่ะโอเค
อ่า
ตอนแรกก็มีคัดค้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขากลัวไปไม่รอดเพราะว่าเราไม่เรียนด้วยไง
อื
ใช่แต่พอ
ม
อืม
ทำขึ้นมาก็2 ปีแล้วประสบความสำเร็จจนกระทั่งขายแฟรนไชส์ได้อะค่ะก็เลยตอนนี้ก็ที่บ้านก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม อื ม
อืม
อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือดิฉันกินไม่หยุดนี่คำที่สี่แล้วนะคะเพราะว่า คือไม่ห่วงเครื่อง
ไม่ห่วงเลยค่ะใส่เต็ม
อืม
ใส่เยอะมาก
เต็ม
นะ
ทุกอย่าง
ถูกต้อง
จัดเต็มจัดหนักให้ลูกค้าหมดเลยเนี่ย
นะ แล้ว
ใช่ค่ะ
ทำสดสดจานต่อจานด้วย
ทำสดๆใช่
นะ
อร่อยมาก
จะไม่มีแช่แป้งเอาไว้แล้วก็จะตีแป้งสดๆทุกวัน
อืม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 อ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีให้เลือกทานเนี่ย
ืม
กี่เมนูบ้างเอาเครปอ่ะ
มีเอาเครปอืม
อ่ะ
อ๋อเครปเยอะค่ะมี 30กว่าเมนูค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ อ
โอ้โ
ก็จะมีแพนเค้กแล้ว
ืม
ห
ก็
อืม
วาฟเฟิลด้วยมีบราวนี่ด้วย
ค่ะ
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 โหตัวไหนขายดีสุด
ขายดีที่สุดก็ตอนนี้จะเป็นเครปซอสส้มค่ะ Suzette เครปตัวนี้ค่ะ
เอาเหรอกลับไปกินนะก่ลับไปกินต่อ
แน
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวนี
เออ
<laughs>
อั
้
อ่า
นนี้อร่อยอ่ะ
ตัวนี้มาก่อนตัวนี้เป็นเมนูใหม่
นี่
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ที่แบบว่าลูกค้าถามหาทานเยอะมากค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สูตรที่โดนใจก็ยังไม่ปล่อยขาย
อ๋อ อื
จนกระทั่งได้แล้วก็เลยปล่อยขายออกมาก็ผลตอบรับก็ดี
ม ค่ะ อืมสุดยอดเลย
อืม อร่อยมากนะอืม
อร่อยไหม เออเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อย
เนี่ย ทานเพลิน
<laughs> ค่ะตอนนี้กี่สาขาแล้วน้องปุ้ย
นะ
ตอนนี้มี เปิดอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะแล้วก็กำลังจะเปิดอยู่ที่
ค่ะ อืม
ค่ะ
รังสิตค่ะจะอยู่
อืม
คือ
ตรงข้ามดรีมเวิลด์เลย
เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นอะไร
กำลังจะ เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่เชียงใหม่นี่คือเป็นของเรา
อืม
เชียงใหม่เป็นของปุ้ย
เองอ๋อ
อื
ค่ะ
มตรงไหนของเชียงใหม่เผื่อคุณผู้ชมไป
จะอยู่ที่ตรงอำเภอฝางค่ะตอนนั้นจะมีเป็นไร่ส้มแล้วก็ไร่กาแฟด้วย
อืม
นี่เราต้องไปเยี่ยมเขานะ
อ่ะ ได้ที่เรานั่งอยู่นี่คือสาขา
อืม
ชั้น 4ค่ะ Union Mall ลาดพร้าวค่ะจะเป็นสาขา
อืม ค่ะ
อืม
แรกแล้วก็สาขาหลักเลย
สาขาหลักเลย
ค่ะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะก็
ไม่อยู่ทุกวันไหมคะ
ไม่อยู่ทุกวันค่ะไม่อยู่
อืมเพราะว่าบางทีก็ต้องบินไปดูที่นู่นที่
ค่ะ
ใช่ค่ะไปบินมาแล้วก็เป็นไป
เชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
visit ที่ visit แฟรนไชส์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
นี่
อืม
นอกจากขนมอร่อยนะเครื่องดื่มค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ของจุ๊บแจงเป็นอะไรคะ
แน่
การทานเครปแบบต้นตำรับ
อืม
ดั้งเดิมเลยเนี่ยค่ะต้องทานคู่กับเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ชาวฝรั่งเศสจะทานคู่กับกีวีโซดาแล้วก็สตรอเบอรี่โซดา
ค่ะ
อ๋
อ่า
ค่ะ
อแต่
จะเป็นสองตัวที่เขาเชื่อว่ามันทำให้ขับรสชาติแล้วก็สดชื่นแบบเหมือน refresh
อืม
อืมนะเดี๋ยว
ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะศึกษา
เรา อืม
ใช
มี story มีความรู้
่ ใช่ใช่ฝรั่งเศสเขาเชื่อว่าไอตัวเครปเนี้ยค่ะมันเป็นเครปแห่งความเชื่อนะ
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะมันเขาจะเปรียบเทียบไอวงกลมวงกลมเนี้ยเหมือนพระอาทิตย์
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการเสี่ยงทายในวันเทศกาลสำคัญต่างๆถ้าเชื่อว่าไม่ทานเครป
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้ต้นหญ้าล้มตายหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเชื่อว่ามันจะวันเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีการทานเครปก็จะทำให้ร่ำรวยอิ่มหนำไปตลอดปีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอามาอีกสามจานไหมคะร่ำรวย
จะได้หนำ3 ปีแล้ว
นอกจากนั้นน้องปุ้ยยังมีทำเป็นเซตอาหารเช้าด้วย
ใช่ค่ะ จะทำทั้ง
ค่ะ
snack box แล้วก็ breakfast box ค่ะ
อ๋
อ่า
ใช่ซึ่งเราเลือกระดับความอิ่มได้
อ
ยังไง
อยากจะได้แบบว่าอิ่ม2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยใช่
อ่ะ แต่ว่ากินจุอ่ะกินจุอ่ะ ค่ะ
request มาได้เลยค่ะมันก็จะมีให้เลือกแต่แป้งเครปแป้งวอฟเฟิลแป้งแพนเค้ก
อ่า อ
อืม
เนี่ยค่ะใส่ไข่ดาว
ืม
อ๋อ
ไข่นกกระทาแฮมไส้กรอกเบคอนสลัดผัก
ค่ะโอ้โห
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โ
ไฮโซ
เออสุดยอดอืม
อ่า ได้ตามงบเลย
ใช่ค่ะอันนี้แจ้ง
ค่ะ
อืม
ได้เลยเป็น DIY เลยค่ะ
อ๋อโหไม่น่าเชื่อเนาะของพวกนี้เราจะทำเป็นเหมือน
อ๋อ
boxes หรือ catering อะไรต่างๆ snack box ได้
ได้
ค่ะ
เออแปลกเราก็เคย
ค่ะ
เนาะ
เห็นแต่เบเกอรี่ทั่วไปเออน่าสนใจทีเดียวอะใครสนใจเราติดตามช่องทางการสื่อสารกับลูกค้าเรายังมีช่องทางไหนไหมคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็จะมี Facebook ค่ะ เป็น Crepe Cafe F4 Union Mall ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
Instagram ก็
อืม
Crepe Cafe F4 Union Mall เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องปุ้ยมากเลยที่มาแนะนำเครปอร่อยๆค่ะ
เออ ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ชมคะหมายว่าใครหลงใหลเครปการทานแพนเค้กนะ
ะ ค่ะ ค่ะ
แวะมาที่นี่ได้ค่ะที่ร้าน Crepe Cafe นะคะอืม
ค่ะและเสาร์หน้าค่ะเราจะพาไปชิมแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนนะคะต้องติดตามชมค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะเวลาหมดละพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ